เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ณ โรงเรียนชุมชนวัดโขดเขมาราม ประชาประเสริฐวิทย์ ตำบลบ้านขล้อนะครับ อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้จัดค่ายอบรมศีลธรรมให้แก่นักเรียนระดับชั้นอนุบาลที่ที่หนึ่งนะครับ จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์ศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหันครับ ได้ให้การอบรมในครั้งนี้ โดยพระอาจารย์นะครับและทีมงานได้ปลูกฝังความรู้พื้นฐานเรื่องศีลห้า บุญญกริยาวัตถุสามตั้งแต่ทานศีลภาวนาครับ ความกตัญญู มารยาทชาวพุทธ การลุกนั่งกราบไหว้ และก็การทำสมาธิ นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้สอนวิชาชีวิตนะครับขั้นพื้นฐาน แล้วก็ความดีสากลห้าประการทั้งความสะอาด เป็นระเบียบสุภาพอ่อนโยน ตรงต่อเวลาและก็สมาธิ ซึ่งกิจกรรมดีๆนะครับน้องๆก็ได้เข้าฐานแล้วก็ปฏิบัติจริง อย่างเช่นการพับผ้าห่มนะครับ ดูแล้วเหมือนเป็นการสร้างนิสัยแบบง่ายๆ แต่นำมาซึ่งความเป็นมีระเบียบวินัย แล้วก็ในฐานนะครับน้องๆก็จะได้เรียนรู้เรื่องราวของการกราบแบบเป็นจังคับประดิษฐ์ ในการกราบพระรัตนตรัย ส่งใจถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและก็พระสงฆ์ด้วย ก็คาดว่านะครับโครงการนี้จะทำให้น้องๆได้มีโอกาสฝึกสมาธิและก็สติ รักษาความสะอาด มีระเบียบตรงต่อเวลา มีความรับผิดชอบ และจะส่งผลทำให้กิจกรรมการเรียนของน้องๆ เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ สิ่งสำคัญคือเราจะได้เห็นภาพของเครือข่ายบวรที่เข้มแข็งครับ คือบ้าน วัด และโรงเรียน แม้กระทั่งนะครับ เวลาที่น้องๆดื่มนมโรงเรียนในช่วงภาคบ่ายเสร็จแล้วนะครับ ก็มีการสอนพับกล่องนม เป็นการลดปริมาณขยะนะครับ เพิ่มพื้นที่ทำให้น้องๆเป็นผู้ที่มีความสะอาดด้วย เป็นระเบียบด้วย และที่สำคัญก็ใฝ่ใจนะครับ ต่อการรักสิ่งแวดล้อมด้วยนั่นเอง อนุโมทนาบุญกับน้องๆนะครับ ผู้ที่ได้ตั้งใจฝึกฝนอบรมตนเอง เข้าสู่กิจกรรมค่ายคุณธรรม ทั้งหมดนี้คือภาพกิจกรรมที่เกิดขึ้นในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ